สวัสดีครับ ตอนนี้ ซี เค บี น้ำหอมขวดเก่าของผมก็ได้หมดลงไป และตอนนี้ทาง Calvin Klein ก็ออกน้ำหอมตัวใหม่มาชื่อว่า Calvin Klein Defy ลองมาดูกันหน่อยว่ากลิ่นของน้ำหอมตัวนี้จะน่าหลงใหลสักเพียงใดกันครับ Calvin Klein Defy ขวดนี้ผสมผสานทั้งความอ่อนโยนและความเข้มแข็งเข้าไว้ด้วยกัน จากความสดชื่นที่ช่วยเติมพลังด้วยกลิ่นแมกไม้ต่างๆ เริ่มด้วยความสดชื่นจากซิตรัสที่ชวนหลงใหลเข้ากับเบอร์กามอตและดอกลาเวนเดอร์ที่ให้ความสดชื่น และเพิ่มความเร้าใจด้วยส่วนประกอบสำคัญของน้ำมันเวทิเวอร์จากประเทศเฮติ ที่ให้โทนกลิ่นความมีชีวิตชีวาของกลิ่นดิน ป่าไม้และธรรมชาติ เข้ากับกลิ่นแฝงของแอมเบอร์ที่หอมอวนและแสนเย้ายวน Calvin Klein Defy ขนาด สามสิบ มิลลิลิตร ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตร ราคา สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ราคา สี่พันห้าสิบ บาท วางจำหน่ายแล้ววันนี้สามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ทั้งเว็บไซต์เซ็นทรัล โรบินสัน และเอ็มออนไลน์ได้เลยครับ